โอเคนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ K1Dev นะครับ ก็ในส่วนของวิดีโอนี้เนี่ย Dev จะมารีวิวในส่วนของตัวระบบโพสต์บอร์ดนะครับ ระบบโพสต์บอร์ดเนี่ย ก็จะเป็นประมาณว่าเหมือนกับตัวโพสต์ทวิตเตอร์นะครับ สามารถโพสต์แล้วก็คนอื่นสามารถเห็นโพสต์ได้นะครับ แล้วก็สามารถลบโพสต์อะไร โพสต์รูป โพสต์ข้อความได้หมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะ ก็ฟังก์ชัน 2 หลักๆเนี่ย เดี๋ยวทาง Dev จะให้ดูนะครับ ฟังก์ชันแรกนะ สามารถกดปุ่มเปิดตัวเมนูได้นะครับปึ๊บนี่ ตั้งปุ่มนะครับได้เลยนะ จะเป็นเมนูประมาณนี้นะครับ มีข้อมูลไทม์ไลน์นะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลโพสต์ต่างๆนะ แล้วก็มี my post ก็คือโพสต์ของเรานะครับ แล้วก็ new post นะ ก็คือโพสต์ลงไปนั่นเองครับ ก็คือโพสต์ใหม่ของเรานั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลองโพสต์ดูนะครับ โอเค จะลองใส่ข้อความนะครับ ลอง test โพสต์นะ สามารถใส่URL รูปภาพได้ด้วย ก็คือโพสต์รูปภาพได้นั่นแหละ โอเคผมจะลองโพสต์ดูนะครับ ปึ้งสังเกตได้ว่าก็จะมีโพสต์ขึ้นมาละนี่ ก็สามารถลบโพสต์ตัวเองได้ผ่านตัว my post ได้เลยนะ นี่ คนอื่นก็จะเห็นโพสต์ของเราด้วยนะ ก็คือจะคล้ายๆกับตัว Twitter นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็โพสต์รูปได้ด้วยนะ โอเค ผมจะลอง ถ่ายรูปตัวเองแล้วผมจะลองไปโพสต์รูปให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเนาะ โอเคผมจะลองถ่ายรูปตัวเองกันแล้วกันครับ นี่ จะถ่ายรูปมานะครับผมปึ๊บ แล้วก็เอารูปไปลงในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ DC ได้เลยนะ นี่ ลงในห้องอะไรก็ได้นะครับ หรือจะไปก๊อปลิงก์มาจากด้านนอกก็ได้เช่นเดียวกันนะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ รอมันโหลดรูปเสร็จนะครับพอดีเน็ตค่อนข้างช้านะ อ่ะฮะ ก็สำหรับตัวฟังก์ชันเปิดปุ่มเนี่ย สามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะเปิดปิดหรือเปล่า หรือจะตั้งค่าเป็นปุ่มอะไรเนาะ นี่สามารถลบโพสต์ตัวเองได้นะครับ แบบนี้เลยนะ นี่โพสต์ก็จะหายไปนะ แล้วก็ โพสต์ได้เลยครับ ประมาณนี้นะ คนอื่นก็จะเห็นโพสต์ของเราด้วย แล้วก็จะเห็นโพสต์ของคนอื่นที่มาโพสต์ด้วยนะครับ ยกเว้น my post เนี่ยจะเห็นแค่เราคนเดียวเนาะ โอเค จะมีชื่อนะครับ มีเวลา แล้วก็ตามด้วยตัวรายละเอียดของโพสต์ที่เราโพสต์ลงไปเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาลิงก์โพสต์มานะครับ copy ลิงก์มาเนาะ แล้วก็ลองใส่ดูครับผม ใส่ข้อความด้วยนะ ใส่เป็น test นะครับ test 02 นะ แล้วก็โพสต์ได้เลยครับปุ๊บ นี่สังเกตได้ว่าโพสต์ใหม่ก็จะมาละ รูปก็จะขึ้นเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ นี่สามารถโพสต์ได้เลยนะ แล้วก็สามารถลบโพสต์ได้นะครับ นี่ลบโพสต์ก็จะหายไป สังเกตได้ว่าก็จะหายไปละ สามารถโพสต์ใหม่ได้เลยครับปึ๊บนี่ ประมาณนี้นะ นี่เห็นไหม real time ก็จะขึ้นละ ตึ๊ดๆขึ้นอัปเดต real time นะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชันสำหรับการ setting จุดในการไปเปิดนะครับ นี่ก็คือสามารถ setting จุดในการเปิดได้ไม่จำกัดนะ จะลองเข้าไปเปิดดูนะ แล้วก็จะมีบีบน map ด้วยนะครับ จะสังเกตได้ตรง minimap ของผมด้านล่างนะเช ปึ๊บ นี่พอเปิดก็จะเป็นเมนูเหมือนกันเลยครับนี่กดปุ่ม U เปิดนะครับ ตั้งค่าปุ่มได้นะ ตั้งค่าตัว text ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ นี่ จะลองโพสต์ใหม่โพสต์หนึ่งนะครับปึ๊บชึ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 บ สังเกตได้ว่าประมาณนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะ ก็ลบโพสต์ตัวเองได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บลบก็จะหายไปอัปเดต real time นะ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวบอร์ดโพสต์นะ ก็สำหรับใครที่สนใจหรืออยากติดต่อสอบถามนะครับ เกี่ยวกับ RedM หรือปัญหาใดๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Discord ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในปลายคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ